ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
กลับเข้ามาอยู่ในเกม Build a Boat for Teacher อันนี้กำแพงอะไรเนี่ย สำรวจกัน เฮ้ย อันนี้กล่องเหล็ก อุ้ย เจอออจี้โดนแช่แข็งอยู่ ออจี้ไปไหนมา แอนตาร์กติกาเหรอ ทำไมแข็งอย่างนี้ ออจี้ จี้ออกมา เราต้องช่วยเหลือออจี้ออกมาให้ได้ ทำยังไงล่ะ อ้าว ฟันเลือดออจี้ก็ลด เฮล ออจี้ เอางี้ไหม เดี๋ยวเราจะฟันให้ออจี้ตายแล้วเกิดใหม่ ออจี้จะได้ออกมา โอเคไหม
No.
ไม่เหรอ เราจะช่วยยังไงล่ะ ลองเอาน้ำยา
กระโดด กระโดดได้อยู่
เอาน้ำยาไฟมาดูไหมอ้าว
ได้แล้ว
ออกมาได้แล้ว ดีนะ กำลังจะปาใส่เลย ก่อนที่ไฟจะติด ออจี้ หนาวไหม เอาไฟไปหรือเปล่า เอ๊ะ อบอุ่น <laughs> ไฟติด โอ้ย ลงน้ำเร็ว ออจี้ ออจี้เกือบตาย เพราะให้ความอบอุ่น
ร้อนเกินไปจนไฟไหม้วู้ฮู้จิ้งจอกเก้าหาง อันนี้จิ้งจอกหางเดียว
เย่
มันไม่สามารถขยับไปไหนได้
ตึงตึงตึง
สามารถสามารถทำแบบนี้ได้อย่างเดียว
ยืนได้เฉยๆเหรอ
ยืดเฉยๆ
ออจี้กลับมาเยี่ยมเราอีกครั้ง
ดึง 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 ต้นไม้ครับทำไมถึงต้นไม้บางอันถึงเป็นสีม่วงล่ะครับ
ไหนเอ่ย อุ้ย ต้นไม้อาบยาพิษหรือเปล่า ในป่าต้องสาป
ป่าต้องสาบคืออะไรป่าต้องสาบคืออะไร
ป่าที่มีปีศาจอยู่
ปีศาจไม่มีจริง
ตึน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 
โอริกาชิมะ
โอนิกิริ อุ้ย
โอริกิริ
อันนี้มันน่าจะไปได้ใช่ไหม
จะไปได้เลย
นั่ง
ขอดาวน์โหลดบานาน่าโบ๊ทก่อนแป๊บขอซ่อมแป๊บ
ไปขึ้น
เออลึกเกินไปลึกเกินไป
สร้างกระจกสักเล็กน้อย
จิ๊บ
กระจก
เสร็จ
แล้วเหรอ
ขออยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
โอ้ย
เป็นอะไรไหมคะเจ้านายเป็นอะไรไหมตื่นเร็ว
เรือจะหายไปไหมเนี่ย
เจ้านาย เจ้านาย
โอ้เรือไม่หาย
เจ้านาย
ตกใจหมด
นาย
หมาทรยศ ฝูงแกไปเลย
ไม่ตั้งใจสักหน่อย
ไม่ตั้งใจโอเคให้อภัย
กับฝูงก็กับฝูง
ขึ้นบานาน่าโบ๊ทเรา
เงียบ เก้าอี้เก้าอี้
อ้าวนั่งนี่เหรอ
อ่า โอ้ย ขอโทษ
ตายไหมเนี่ย
เดี๋ยวที่เก็บดาบทัน
สร้างลงไป ยังไงอะ
ให้ให้นั่งบนพื้นได้ไหมบนพื้น
เอาลงไปยังไงอะ
แล้วแล้วก็ซุดลงไปอ่ะทาสีก่อนจะได้เนียนๆสีเหลือง
ซุดลงไปยังไงอะ
ไม่อันนี้มันอ่อนอ่อนอ่อน เอาเข้มเข้ม โอเคแล้วก็ใช้อันนี้ แล้วก็ลากลงไป นั่นแหละข้างล่าง ทำยากเหรอ ไปหาฝูงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เอาลงไปเอาลงไปเอาลงไป โหหมุนได้ด้วยเหรอ
ห้ามหมุนไม่นั้นเอาที่จะนั่งไม่ตรง
โคลน
โอ้ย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  ช่วยด้วย
ลงมายัง
ช่วยด้วย
ลงมาแล้ว
ช่วยด้วย
ลงมาแล้วอ่ะ อยู่ไหนล่ะ
ช่วยด้วยติดติด
อยู่ตรงไหน
เจ็บ
อยู่ตรงไหน
ลงไปโอ๊ย น้ำแดงเจ็บโอ๊ย
ตาย
เจ็บ มาแล้ว เจ็บ
กลับมา อืม ไป
วู้ฮู้สวิงบอล ใช้วันนาน่าบัวเป็นโล่ป้องกันดีไหม
อ้าว ล้อเบี้ยว
ใช้บานาน่าบัวเป็นโล่ป้องกันดีไหม ว้า
อยู่นี่
เร็ว เร็วเร็ว เร็วเกินไปหมายถึงจับนั่งไม่ทัน
อย่างเร็วอย่างเร็ว
ลองเข้าห้องลับกันก่อนไหมก่อนที่จะเดินทางต่อไป
ห้องเนี้ยเหรอ
ใช่ห้องลับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึงมันลอยตามกระแสน้ำ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคว่ำ ตายแล้ว
รีบไปก่อนตรงนั้นใกล้เคียงก่อนเอื้ออ้ว เอื้อ
ไปไม่ถึงไหนรถคว่ำ เอา ไปแล้ว
เกือบจะตายแล้ว เอื้อหมาจิ้งจอกตาย
ตายแล้วจ้า
หนึ่งขอย้ายไปทีมอื่นเฝ้าทีมนี้ไว้ดีๆนะ
อือฮึ
ป้าอ้าวกูผิดกูผิด โอเค อืม ช้าจัง
ติดเจ็ตด้วยดีกว่าไหม
ทำไมอะ
ถ้าเราติดเจ็ตมันจะยังขับได้อยู่ปะ
ไม่ได้อะ มันจะเร็วเกินไปเร็วจนขึ้นอวกาศเลยอะ
ลองดูสิ
เวอร์ไปใช่ไหม
ลองดู ทำไมมันเอียงอะ
ที่ลองไม่รู้ไม่รู้ไม่ลอง
ทำไมมันไม่ตรง
ไม่รู้
ต้องลบกระจกทิ้งไหมเนี่ย
โอจี้ไม่รู้
ย่า รถติดเจ็ต
รถติดเจ็ตอแพ้ระวังชนหิน
ลบลบลบ
ชนหินกระเด็นขึ้นท้องฟ้าเลย
อืมอืมอืม ลบลบ
ไก่ที่ไก่ดู เฮฟวี่ มันมีแต่ทำไก่ให้ไก่ดุ โอเค จึ๊บ
บังคับไม่ค่อยได้เลย เอาคว่ำอีกแล้ว
มันจะเอาใส่ป้ายไป
เจ็ตหมดแล้ว
แล้วก็ อ้าวมันกดผิด
หรือว่า มันอยู่ติดกันเกินไป เลยบังคับไม่ค่อยได้ กระจกพังไปหมดแล้วล้อพังแล้ว โอ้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  โอ้ยคว่ำอีกแล้ว เอาหัวถู ช็อกโกแลต โอ้ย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 
อืม
ยังใส่หมวกอยู่ โอ้ยนั่นบานาน่าโบ๊ท ออจี้อยู่หรือเปล่า
โอจี้ ปัก โอจี้ทำผิดพลาดแกวะ
โอ้ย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 
โอ้ย ผิดพลาด
นี่ แล้วเราก็มาถึงด่าน คริสตัลเอื้อตายแล้ว
ก็ยิง โอเค ดูแวด
<coughs>
เซ็ต ทีนี้ก็เหลือแค่ไปที่นี่ที่อะไรอ่ะ ออจี้มาแล้ว อะไร
ครับ
ขึ้นบาซูก้าหน่อย
ไหน
บาซูก้ามันยังไม่ทำไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ทำถึงอีก จึ๊บโอเค จึ๊บ พร้อมคือบาซูก้าหรือยัง
พร้อม
โอเคหาของก่อน หายังไม่เจอนี่ไงบาซูก้า
สวิช โอ้ย
ใครจะขึ้นใครจะอาสาสมัคร
ขึ้นมาแล้วนี่ไง
โอเค ยี่
โอ้ย ตายแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ออจี้ ออจี้เป็นตัวต่อไปที่จะโดนเรายิง
อ้า
ออจี้ส่งตัวเองออกไปยัง นอกโลกแล้ว
ปัก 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 วางของอะไรได้วางไว้บนบาเรีย ของที่เรานั่งได้อะ วักเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
อืม
เอาพร้อมเข้าบาซูก้าแล้ว บาย
ส่งม้าออกไป อ่ะ หนักไป ยิงไม่ไป
ติ ดูนี่ดิ ดูนี่ เนี่ย
ครับ
มีปลอกคอด้วย ขอทดลองอีกแบบหนึ่งนะ เราทำปลอกคอของออจี้ดีไหม คราวนี้มาทำเป็นแบบของกันไหม ออจี้ขอขึ้นไปอวกาศแป๊บนึงได้ไหม อยากจะลองขึ้นว่าจะขึ้นได้ไหม ได้ไหมครับ
ครับ
เจ้านาย สวยงาม ประการตามากเลย เจ้านาย เจ้านาย
หืม
เจ้านายดู ออกมาดูแล้ว นี่ นี่
โอ้ ยิงจรวดออกไป
เป็นวงกลมเลยอ่ะนี่
โอ้ นี่มีพลังพิเศษบังคับ
แป๊บนึงนะ ออจี้มีแผน
อืม
เจ้านายสร้างเรือไว้ก่อน
อืม
โอเควางบล็อกไว้แบบ นี่ แล้วก็เอาตัวออจี้ออกมา แล้วก็อันนี้เอามาติดบล็อก ไม่ติดอ่ะ เจ้านายครับ ช่วยยิงใส่ออจี้หน่อยได้ไหม
อืม อืม
เจ้านายครับ ช่วยยิงพวกปืนที่อยู่รอบๆสองอัน
อืม
ให้มันขึ้นอวกาศหรือว่าไปตรงทะเลหน่อยครับ
ทำอะไรนะ
ช่วยยิงพวกสองอันนี้หน่อย อ่ะ ออจี้พร้อมขึ้นอวกาศแล้ว โอ้ยออจี้
โดนเหรอ
โดน มีปลอกคอ one two three let's off
ลั่นเหรอ
lunch
แล้วไง
ปู
ไปแล้วจ้า ไปไหนแล้ววะ
ออจี้สุขสุขสุขติ
ไปไหนแล้วล่ะ พุ่งไปอย่างเร็วมองไม่ทันเลย
เจ้านาย เจ้านาย รีบ รีบขึ้นประตูแวบเพื่อขึ้นไปดูการยืนอวกาศของพวกออจี้เลยครับเป็น
ประตูแวบอยู่ไหน
โอเค ไปที่นั่ง
เราจะเตรียมตัวปล่อยตัว
โอเค กด กดไปที่กล่อง มันไปไม่มีปุ่มสีแดงๆโอเคหนึ่งสอง ตืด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 
โอ้ปล่อยตัว
ตืดตืดตืด
ออจี้ไปไหนไปเที่ยวไหนออจี้
ไปดวงจันทร์
เป็นสุนัขจิ้งจอกตัวแรกที่จะไปดวงจันทร์ ตอนนี้มีแต่พระอาทิตย์ ออจี้ตัวเอียงแล้วจะมงโลกไหมเนี่ย อ้าวจรวดหมด
เอนจินหมด เตรียมพร้อมสำหรับ การผจญภัย ตอนนี้ จรวดก็ยังพุ่งหน้าไปดี แล้วหมาจิ้งจอกก็ได้หายไป เพราะหมาจิ้งจอกใช้พลังของมันที่มีอยู่ กลับมาที่โลก เจ้านาย เจ้านายจะสร้างเรืออะไรดี เจ้านายครับจะสร้างอะไรดีครับ พร้อมนะ
ยังไม่จบเหรอ
โอ้โห อาเจยขึ้นสวรรค์
อืมมีต้องมีนั่นด้วยดิวงแหวนอ่ะ
โอเคพร้อม ดู
ฮะ
ออจี้ขึ้นสวรรค์
ออจี้กำลังขึ้นสวรรค์
ตื้อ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 
อ้าวทำไมวงแหวนไม่มีกวงกวงอ่ะ ออจี้ขึ้นสวรรค์ บ๊ายบายออจี้ไว้เจอกันใหม่
จะไปหาพ่อแม่ก่อน